เธอ เห็นหรือยังว่าเกิดอะไรขึ้นในสังคมบ้านเรา
อืม
นี่เธอ วันวันเอาแต่เที่ยวป่ะ
ใช่เพราะว่าเพราะเพราะมันเป็นช่วงเวลาของฉัน
ดูเฟรมบนด้วยสิว่าดู ศีรษะด้วยดิว่าเออแค่ไหนดิดูด้วยดิเออ
อ่า โอเคโอเคอาจจะอาจจะหลงลืมไปหน่อย ยังไม่ค่อยสันทัด
ไหน
<laughs>
ได้ ตอนนี้ได้ทำอะไรไปบ้างวันนี้เมื่อเช้าเดี๋ยวรายงานสิ
ซักผ้าไงแล้วก็
เฮ้ย
อ๋อสับบ้องเขย่ายักษ์เรียบร้อยทุกอย่าง
ไหนรายรายละเอียดดิอ่ะหนึ่งอย่างบอกอ่ะขั้นตอนมาสิ
โอ้ยพูดถึงขั้นตอนเลย ก็เป็นอย่างที่บอกนั่นแหละ
คือยังไง
อ้าว ก็สองจุดห้าไง
ก็ฉันถามขั้นตอนขั้นตอน
ขั้นตอนก็อย่างที่รู้นั่นแหละจะไปจะต้องให้พูดบ่อยๆด้วยอ่ะ
เฮ้ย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 
<laughs>
คืออะไร
ป่าหัวเราะเฉย
ฉันบอกให้เธอ รายงานมาสิ
ๆก็สองก็สองจุดห้าไง
มันทำอะไรบ้าง
ก็ สองจุดห้าก็ อารมณ์ออกหมูกออกปาก
อืม
แล้วก็เขย่า
อืม
แล้วก็เขย่าไม่มีท่า
เลอ
อืม <laughs>
พยายามอย่าให้ใครมาพูดตัด ฉันไม่ได้
ฮะ
อยากให้ใครมาฉันไม่ได้คุยกับคนอื่นถูกปะฉันคุยกับเธอ
เออ
เออพยายามอย่าอย่าอย่า ไหนบอกสิแต่ละอย่างแต่ละอย่างเธอขั้นตอนเธอทำอย่างไร
อ้าวก็เขย่ายักษ์โดยไม่มีท่าไงเขย่าจนกว่าจะเหนื่อยไง
อ่าแตะเหนื่อยแช่เหนื่อยแล้วแตะเหนื่อย
เออแต่เหนื่อย
แตะเหนื่อยคำว่าแตะเหนื่อยอธิบายซิว่าทำไมไม่แช่เหนื่อย
ไม่แช่เหนื่อยเหรอ
ทำไมถึงไม่แช่
แช่เหนื่อยคือยังไงอะ จำไม่ได้แล้ว
อ่ะ อ่ะแล้วแตะเหนื่อยคืออะไรล่ะ
ก็พอเหนื่อยก็หยุดไง
อ่ะแล้วทำไมไม่แช่ล่ะ
<laughs> ไม่แช่
เพราะ
แล้วแต่ แล้วแต่แบบว่าชอบใครชอบมันแล้วแต่
ก็แนวคู่มือเขาบอกว่าให้แตะเหนื่อยก็พอห้ามแช่เหนื่อยแล้วทำไมถึงไม่แช่เหนื่อย
ไม่แช่เพราะว่าเหนื่อยแล้ว
ทำไมไม่แช่ก็ฉันถามว่าทำไมไม่แช่
<laughs> ไม่แช่
เพราะ
เพราะว่าไม่อยากแช่
คู่มือเขาบอกให้แค่แตะเหนื่อย
อืม เอาม้วนม้วนม้วนใหญ่เลยโอ้ยถามมีบุญจะได้ความหรือเปล่ามีบุญจำอะไรไม่ค่อยได้เด้อแต่มีบุญตามทำตามสไตล์มีบุญเท่านั้นแหละ
เราไม่แช่
ทำความ ทำตามสไตล์มีบุญและความรู้สึกของมีบุญ
ที่เธอพูด พูดมาเนี่ย เธอแกล้งงงใส่ฉันหรือเปล่า
ไม่งงหรอก
ก็คู่มือเขาบอกว่าให้แตะเหนื่อยแตะเหนื่อยก็เหมือนกับว่าวิ่งไปแล้วก็แตะกำแพง แตะปุ๊บแล้วปล่อยมือถ้าเกิดแช่ก็คือจับมือถูกป่ะ
อ่า
จับกำแพงไว้ตลอดเออเหมือนจับจับตะหลิวอ่ะถ้าแค่แตะตะหลิวก็คือแตะปุ๊บเอามือออกแต่ถ้าแช่ตะหลิวก็คือเอามือจับตลอด
อ่า อ่าเออเอามือจับเอามือจับเออ
อะไรเอามือจับฉันถามว่าแล้วทำไมไม่แช่เหนื่อยล่ะ
ก็เอามือจับไง
ฉันถามว่าทำไมไม่แช่เหนื่อย
เอออันนี้ตอบไม่ถูกจริงๆว่ะเพราะว่า
อ่ะแล้วทำไมถึงรู้ว่าแค่แตะเหนื่อยล่ะ
แล้วติดแต่ทีละช็อตละช็อตแต่ถามชอบถามอะไรที่แบบกลับไปกลับมาอยู่เรื่อยเลยวะ
อ้าวก็คู่มือเขาบอกว่าแค่แตะเหนื่อยห้ามแช่เหนื่อยถูกไหม
อืม
เออแล้วทำไมเธอถึง ไม่ยอมแช่ล่ะเธอแค่แตะแล้วปล่อยทำไมอ่ะเพราะอะไร
เพราะยืนเองได้ไง
ก็คู่มือเขาบอกว่าให้แตะเหนื่อยห้ามแช่เหนื่อยไง
อืม
ใช่เปล่า
เออไม่ค่อยอืม
ใช่เปล่า ถ้าน้ำมันร้อนน่ะน้ำมันร้อน คู่มือเขาบอกว่าแค่อุ่นพออย่าร้อนน่ะถูกป่ะ
อืม
ใช่เปล่าน้ำมันร้อนกับน้ำอุ่นมันต่างกันไหมอธิบายน้ำร้อนเป็นยังไง
อืม อธิบายไม่ถูกว่า
อ้าวน้ำร้อนกับน้ำอุ่นเป็นยังไงอ่ะเวลาหนูกินน้ำหนูกินน้ำร้อนหรือน้ำอุ่น
ก็พักไว้ก่อนไง
หนูกินน้ำร้อนหรือน้ำอุ่นตัวหนูอ่ะ
น้ำอุ่น
น้ำอุ่นแล้วทำไมหนูไม่กินร้อน
ร้อนไป
อ่ะก็เหมือนกันถ้าแช่เหนื่อยมันเป็นยังไง
ก็หยุดให้หายเหนื่อยก่อนไง
ก็บอกว่าถ้าแช่เหนื่อยแช่เหนื่อยเนี่ยมันอยู่ในรูปแบบของน้ำอุ่นหรือน้ำร้อนถ้าแช่เหนื่อย
น้ำอุ่น
คำว่าอุ่นกับร้อน
โอ้ยน้ำน้ำน้ำ น้ำร้อนสิน้ำร้อน
อธิบายคำว่าทำไมถึงเป็นน้ำร้อนเชิญ
เพราะว่าน้ำร้อนกินแล้วลวกปาก
อ่าก็เหมือนกับแช่เหนื่อยไหม
แช่เหมือนเหมือน
เหมือนการอธิบายคำว่าแช่เหนื่อยถ้าเป็นร่างกายแช่ที่ความเหนื่อยตลอดเวลาจะเป็นยังไง
แช่ความเหนื่อยตลอดเวลาไปไม่ได้
ไปไม่ได้
ก็ต้องแช่ก่อนให้หายเหนื่อยก่อน
ก็ต้องหยุดแช่ใช่ไหมล่ะ
อืม
ก็ต้องแตะแค่เหนื่อยหรือเปล่าล่ะแตะแค่พออุ่นๆพอ
อืม
ใช่เปล่า
ใช่
ใช่นี่จะนอนแล้วเหรอ
ง่วงนอนเลย
โอ้นี่แกล้งง่วงนอนเมื่อกี้แกล้งงงนี่แกล้งง่วงนอนอีกแล้ว
อ่ะง่วงนอนจริงๆ
แล้วพอ
เพราะวันนี้ยังไม่ได้นอนวันนี้ยังไม่ได้นอนไง
ผม พออยู่คนเดียวหรอ
เดินมาหาของกิน
เออเนี่ยอยู่คนเดียวเราลันลาแต่พอมาถามกันบ้านเนี่ยโหไม่ค่อยจะพูดนะแกล้งทำเป็นแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ไม่เดี๋ยวเวลา เวลาถามมามันสับสนเดี๋ยวคนอื่นดูก็แบบว่าไม่เข้าใจไงก็เลยไม่อยากตอบคำถามผิดผิดถูกถูกๆไงว่าให้มันถูกจริงๆอ่ะต้องให้มันถูกจริง
หรอ
ๆอืม เดี๋ยวคนฟังไม่เข้าใจจะโอ้ยมีบุญนี่พูดอะไรสับสนวะอะไรแบบเนี้ย
เหมือนเธอกำลังขายฉันให้คนอื่นเขาไม่ชอบที่หน้าฉัน เธอกำลัง เธอกำลังทำตัวเป็นพจมาน
เปล่าเปล่า เออ
เธอเธอแซงว่าเธอน่ะอ่อนแอต่อฉันแต่เวลาเธอไปทำเองโอ้โหกระดีกระดาเธอทำหลายอย่าง
ปุ๊บ เออทำหลายอย่างเลยปึ้งปังปึ้งปังเลยเอา ก็อยากให้ตัวเองเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ให้มันกระชับขึ้นไง
เหรอ แต่เวลาคุยกับฉันทำเหมือนฉันเป็นแบบว่าผู้คุมคุมขังแล้วเธอก็ทำอ่อนแอ
อืม เออเดี๋ยวตอบไม่ตรงคำถาม
โอเคอ่าไปพักผ่อน
เดี๋ยวตอบไม่ตรงคำถาม
เสร็จนี่จะไปไหนต่อ
ก็เดี๋ยวจะเดินกลับบ้านไง
ไปไหนอ่ะไปนอน
ไปบ้านกลับไปบ้านไงเออ
กลับบ้านกลับไปนอน
นี่ หามาหา
ไม่ดูไม่ดูไม่ดู ฉันไม่ต้องการฉันไม่ต้องการร่วมเฟรม อ่ะแค่นี้แค่นี้
เดี๋ยวตอนเย็นก็จะออกมาสับบ้องเมื่อเช้าไม่ได้ไลฟ์
ฉันพูดกับเธอแล้วนะว่าเวลาสับบ้องอ่ะให้เกาะกำแพงไม่ได้ว่าให้ไปสับนั่นเธอแน่ใจเหรอเธอถึงเป็น high speed แบบว่าปล่อยอิสระเป็นการสับได้เลยเธอมั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอ
มั่นใจสิถึงทำไงไม่ไม่งั้นก็จะทำทำไมอ่ะ
อ่านี่เนี่ยเถียงเริ่มเริ่มเก่งแล้วเริ่มเก่งแล้ว
ไม่ตอนจับก็จับไอ้ตอนไม่จับก็ทดสอบตัวเองไงเขาเรียกว่าทดสอบตัวเอง
ก็ต้องรู้สึกถึงความรู้สึกของตัวเองได้ใช่ไหมถึงได้มั่นใจที่จะทำถูกไหม
ใช่ถูกต้อง
แต่ก็อย่าอย่าชะล่าใจเข้าใจยัง
โอเค
ความมั่นใจเนี่ยมันต้องเข้าใจซึ่งซึ่งก็ต้องไม่ชะล่าใจเขาเรียกว่าคิดไปคิดกลับด้วยเข้าใจยัง
เข้าใจเข้าใจ
อ่าดีอ่าแค่นี้เนาะ
อ่าโอเค ขอบคุณมากนะคุณที
เออดีอ่ะดีดีดีลูกอยู่ไหนลูกเราลูกเราอ่ะอยู่ไหน
ลูกไม่มี
ไม่มีโอ้
ตามหาไม่เจอเลยเนี่ยอุตส่าห์ประกาศแล้วก็ยังประกาศแล้วก็ยังไม่เจอเลย
ไม่เจอ เออ
เออแค่แค่แค่แต่ว่าเหมือนเขามีเลขบัญชีแล้วแค่โอนมาก็พอ
เฮ้ยกุ๊กไก่มีกุ๊กไก่เนี่ยจัดยอดนะ กุ๊กไก่อ่ะ
เออ เงียบเงียบเลยกุ๊กไก่อ่ะ
เออ เออเออกุ๊กไก่เขาถามด้วยนะ
แล้วพอ เนี่ยพอถามก็ทำเป็นเสียงเสียงเขียวเขียวอ่ะเสียงแข็งอ่ะ
เออ
ถามไม่ได้เลย
เออ
อะไรอ่ะ
เออ
อะไรอ่ะ
เออ
เออ
เอออย่าสร้าง
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ไปเปลี่ยนไอ้ตัวหนึ่งเลยรถน่ะ
ก็บอกเขาอยู่
เออก็บอกให้ว่างแล้วก็ไปเปลี่ยน
อ่ะแค่นี้แหละพอ
โอเค